กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนป สี่ นะครับ คนป สี่ นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สาม ตัว สอง ตัวนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก ห้า หลัก เจ็ด หลัก แปด หลัก สี่ หลัก สาม นะครับ เน้นหลัก เจ็ด นะครับท่านผู้ชม เน้นหลัก เจ็ด นะครับ สาม ตัวนะครับ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม สองตัวนะครับท่านผู้ชม ห้า เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สาม แปด สาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนป สี่ นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์คมนะครับ ชุด สาม ตัว ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นชุดรองนะครับ สาม ตัวอาจารย์คมนะครับ ชุดเน้นนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า ห้า สอง แปด ห้า สาม แปด ห้า ชุดรองนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง แปด ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง เก้า ห้า สอง เก้า สาม สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์คมนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับ อาจารย์ธนกรนะครับ ชุดสรุปบนนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ อาจารย์ธนกรนะครับ ชุดสรุปไม่ต้องกลับนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด อีกรอบนะครับท่านผู้ชม หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์ธนกรชุดสรุปบนนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดโชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ